บังเอิญมันได้เด้อแม่เด้อ ตัวแม่ทางสารคามมาจากไหนเนาะ ที่ว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยเลยน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยแต่ชมแล้วที่ไหน ได้คนในที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเพราะไม่มีผู้ใด ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนก็สวยไม่หวั่นไหว สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเอาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จำแหลกงามเนาะจำแหลกงามเนาะจำแหลกงามเนาะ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  เสียงว่าเพื่อนสุดสวยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยเด้อค่ะเด้อ
ขันเวลาหันใจจากป่านเนี่ยเอามองได้หันใจมาที่นี่
เอา คือเป็นจังสี่ เออบ่
ไม่ยัง
ละอ่านบ่ออก
โอ้ เมียใจนั้น
วันแล้วก็ไปเขียนตัวหนังสือมางามๆเนี่ยนอกจากสิอ่านออก
อ่ะ เราออกมาผิดกระดาษ
อ๋อ
กระดาษมันเป็นอย่างพวกเขา
เอาเราพูดแล้วกระดาษอีหยังนี่
กระดาษยัง
กระดาษเส้นปลาหมึกแห้งได้นี่
เขาก็เหน็บสอดใส่มาเนี่ยเนาะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสี่ขอไข่ต่อเต่าหกสามสองห้ากทม ขยับรถด้วยนะครับรถของท่านกีดขวางจราจร
ป๊าดรถทะเบียนมาจากกทม
ทะเบียนยังล่ะลูก
เฮ้ยเราโห
สี่ขอไข่ต่อเต่า
อย่ามาหล่อถามหลาเลยบ่
หก หกสามสองห้าไปหารถเด้อ
มาไกลปานนั้นตัว คันอยากกลับบ้านกะเปล่าไปเอารถออกเด้อจ้าเด้อเดี๋ยว รอรถ
ที่เสียเออฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่สี่
เสียเด้ แม่น
วันที่สี่ที่จะถึงนี้นะครับเป็น วันเฮ็ดบุญหายพอนะครับของปู่สงกรานต์นะครับวันที่สี่พี่น้องนะครับวันนั้นสามวงอยู่ทั้งเวทีเดียวนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพชรลำเพลินและสาวน้อยลำเพลินโชว์รถแห่อีกยี่สิบคันมีหนังพร้อมมาที่นี่
ค่ะ
ไม่ยังก็
หนางามบ่มื้อนี้
มันว่างามสิไปสิ
ลืมถาม
เอามันไม่อยู่ติดปีกทั้งข้างหน้าทั้งหลังเขาในสิบินแบบไหน
โอ้ยปกตินะไม่แต่ปีกนาสันดอกปีที่แล้วนะใส่ปีกนา
บัดนี้เลย
ปีนี้ย่านบินบ่สูงก็เลยใส่ปีกหลังนำแหม่
ห่วยมันสิเกิงว่าล่ะลูก
คือบอจ้า ขอบคุณความสวยความงามจากพี่เกมพี่โดมด้วยนะคะ
น่า
จากเมียนแต่ละมือแต่ละดีมันเอาสุดยังมาให้หลาใส่กับโบ
เพิ่นยังไม่ใส่กับใส่งามคือเก่า
ใส่ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นตุ๊กตาล่องหุ่นนี่เพิ่นสนอง
ล่ะ ใส่อะไรก็คือดอก
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทางกทมนั่นเด้อค่ะเด้อมาไกลเนาะค่ะเนาะมาไกลมาหอดตั้งแต่สิบโมงบุญก็มีมาถ่า ย้านตั้งแต่พอได้เบิ่งหมอลำพากันเอาศาสตร์มาปูว่าซั่น ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ประวัติศาสตร์ วันพี่น้องสิบ่มาหลายปานนี้
จ้า
พี่น้องยังให้เล่นเชียร์เล่นใจคือเก่า
โอ้ยเดี๋ยวรับเงินก่อน ขอบคุณค่ะ เอาล่ะเขาร้องเพลงหยังบัดนี้
ขอบคุณมาลัยบ้านฮักนะครับ พลังเงียบนี่มาแล้วครับปรบมือให้กับแม่ยายไล่พ่อการชัย มาแล้วครับมาลัยหนึ่งล้านนะครับ มาแล้วเดี๋ยวมามามาที่นี่ใส่เราจะของมาลัยเพื่อนน่ะ
และสิ่งที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อและเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและกันน้อง เอาหัวมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มีแค่เธอนะรู้ไหม บุญนำผ้าสองหัวใจเข้าไปน้ำกันเด้อค่ะเด้ออยู่เป็นลมโพลมใจให้ยีหลาแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ผู้บอกจำได้ไหมที่อายนั้นยังเข้ามา ไอ้หูบ่น้อไอ้จ้า ว่าปานฟ้าเปิดฟองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ต้องโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้องมีอ้ายเข้ามาประคองสิยกให้อ้ายหมดทั้งหัวใจของน้องดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สักใด